สวัสดีครับผม PewRider ในเกม มายคราฟ pe เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นะครับโอเคในคลิปนี้แล้วก็ตามหัวข้อนะครับก็จะเป็นอะไรนะ ก็ลืมเลย เดี๋ยวผมจะไป Nether คือเราต้องการแร่ตัวหนึ่งที่มันมีอยู่ใน Nether คือแร่ควอตซ์เราก็ทำการ craft pickaxe ขึ้นมา อันนี้เราได้จากการขุดเหมืองมานะครับ ได้มาแค่นี้สี่ก้อน แล้วก็เอาลาวามา ถ้าจำไม่ผิดจะใช้ประมาณสิบบล็อกหรือเปล่า recheck สอง สี่ หก แปด เก้า แล้วก็สิบโอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าซ่อนตรงไหนดี โอเค ตรงนี้วิวสวยนะตรงเนี้ยโหน่ามาสร้างบ้านนะตรงเนี้ยเป็นนะ โอ้เนื้อฟรีแล้ว ขอบคุณครับ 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 โอเค ตรงนี้น่าจะได้อยู่ มาเริ่มเลย หนึ่ง สอง วางลาวาไป ตักน้ำมา เยี่ยม เดี๋ยวต้องกลับก่อนนะเนี่ย เอาตัวไฟแช็กมาก่อน มาทุกคนพร้อมละ go โอเค อยู่ อ้า เจอเลย โชคดีจัง แล้วขุดทีนึงมันได้เยอะ อู้ เจอแร่ที่มันหายากด้วย โชคดีจัง เป็นไง ชิ้นเดียวเหรอ ใช้นี่ขุดได้ปะเออ ดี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  อย่างคุ้มอ่ะ รอบเนี้ย โอ้ ชิ้นเดียว โอ้โหโอเค ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็กลับก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวไปหา Nether Fortress ด้วยก่อนทางนั้น วิธีการหา Nether Fortress ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือเราต้อง ทีนี้เราจะให้แกน x x บวกเป็นข้างหน้า แล้วก็ x ลบเป็นข้างหลังของประตู x บวกคือตรงไหน อันนี้จาก สามสิบเจ็ด ไป สามสิบหก โอเค นี่เป็น x ลบ ก็เป็นข้างหลัง แล้วก็ตรงนี้เป็นข้างหน้านะครับ เราเริ่มจากการขุดลงไปที่ชั้นที่ ห้าสิบสอง คุณระวังระวังหน่อยนะ ตรงนี้ ห้าสิบสอง นะ โอเค ครบ แล้วก็ทำบันไดขึ้นไปก่อน เทคนิคการขึ้นบันไดที่ดีคือการกดนั่งลงก่อน แล้วก็ค่อยๆวางขึ้นนะ อย่างนี้ มันก็จะไม่ตก แต่ถ้าเราแบบทำอย่างนี้เห็นปะ มันก็จะ พอเราวางปุ๊บ มันก็จะอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงเงี้ย ถ้าเรากดนั่งมันก็จะแบบ เห็นปะ ชิลเลย อ่า สามสิบเก้า บวก สองห้าหก สองร้อยเก้าสิบห้า ขุดไปครับ ค่อยๆขุดนะครับ มันมีลาวาด้วย แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ชุดเกราะกันไฟมาด้วยไงประเด็น โอเค เดี๋ยวก็เจอกันตอนที่แบบที่ขุดผมพังนะ โอเคทุกคน หมดละ ค่อยๆขุดไปฮะ เดี๋ยวก็เจอเอง โอเคครับ มา หลังจากที่ผมได้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเริ่มทำฟาร์มต้นแบบกัน ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำพอดีว่าผมเพิ่งรู้ รู้อะไรบางอย่างกับเกมนี้ก็คือสมมุติถ้าเราอยากจะแบ่งอะแบ่งจากต้นอ้อยต้นนี้นะ ต้น sugar cane ต้นนี้จากหกสิบสี่ไปเป็นสามสิบสอง แล้วก็กดอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มาครึ่งหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราอยากได้จากสามสิบสองไปเป็นสิบอะ เราสามารถกดค้างใช่ป่ะ แล้วก็เลื่อนได้ว่าเอาเท่าไหร่ใช่ป่ะ สิบ แล้วก็ได้มาสิบ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เรา craft ของ สมมติถ้าผมจะ craft กระดาษจาก sugar cane จะเห็นว่ามัน มันสามารถ มันไม่สามารถกดรัวๆได้ แต่มันมีวิธีแก้คือให้เรากดค้างนะ กดค้างเนี้ย มันก็จะได้ ก็คือทำไม <laughs> ก็คือไอ้เทคนิคเนี้ยดีนะ ที่เป็นแบบกดค้างแล้วก็เลือกจำนวนอ่ะดีนะ แต่ไอ้การที่แบบ แบบเมื่อกี้ เอาใหม่นะ แบบเมื่อกี้ ผมจะได้กระดาษใช่ป่ะ มันจะกดรัวๆไม่ได้ละ แบบเมื่อก่อน มันต้องกดค้าง เนี่ย ทำทำไม ก็คือแทนที่มันจะเป็นแบบ แบบเนี้ย กดค้างแล้วก็เลือกจำนวนอ่ะ ไม่เข้าใจจริงๆอะเกม โอเค เราก็เริ่มจากฟาร์มที่ง่ายที่สุดก็คือฟาร์มข้าวนะครับ เออ ผมจะทำให้มันแบบสวยๆหน่อยแล้วกัน อ่ะ อย่างนี้เลย ทางเดิน สักสองช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้เราจะทำการวางสแลบอย่างนี้ แล้วก็วางน้ำ เห็นปะ เราจะปลูกข้าวได้ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือน้ำจะแพร่ได้สี่ช่องเนาะ ถ้าเราทำแบบเนี้ย อุ๊ย อย่ากระโดด ถ้าเรากระโดดปุ๊บ เห็นปะ มันก็จะคืนสภาพเดิม เห็นปะ นี่ก็นี่ไป เนื่องจากตอนนี้เรามีแค่เมล็ดข้าว แล้วก็ปลูกแค่ข้าวก่อนนะครับ เมล็ดอื่นไม่มี เอาจริง ถ้าเราจะปลูกจริงอะ ผมแนะนำว่าให้ปลูกเป็นพวกมันฝรั่งมากกว่า มันฝรั่งกับแครอทอะจะคุ้มสุดแล้วในการทำฟาร์มเนี้ยอ๋อแล้วก็ตรงนี้ที่มันเกินเห็นปะ เราต้องไม่ยุ่งกับมันก็ได้นะ เพราะว่าน้ำมันแพร่ไม่ถึงไง พอน้ำแพร่ไม่ถึงมันก็จะกลับเป็นดินเหมือนเดิมเห็นปะ เวอร์ชันใหม่ๆนี่คือแบบ เอาจริงข้าวดูยากมาก ถ้าเทียบกับเวอร์ชันก่อนๆนะ โอเคไม่พอ ไม่เป็นไร ต่อไปฟาร์มที่เราทำก็คือฟาร์มวัวแล้วกัน ซึ่งผมก็ขุดดินไว้แล้ว เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อย แถวนี้ฟาร์มวัวหมดเลย แล้วก็แถวนี้จะเป็นฟาร์มแกะ เดี๋ยวฟาร์มไก่ค่อยคิดทีหลังหนึ่ง บ้านชั่วคราว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟาร์ม sugar cane ฟาร์มวัวผมจะสร้างฟาร์มแบบง่ายๆนะ เป็นฟาร์มที่หาดูได้ตาม YouTube ของที่ต้องใช้ก็ประมาณนี้เนาะ อืม ประมาณเนี้ย ตามในกล่องเลย รวมกล่องด้วยนะครับ โอเคมา เริ่มมาเลย เราเริ่มจากการวาง hopper อย่างนี้ ขออนุญาตจัดฉากแป๊บนึงนะ พอดีว่าผมลืมอีกอย่างหนึ่ง ลืมบันไดโอเคก็แบบนี้นะครับจากนั้นเหนือกล่อง บังคับให้เป็นบล็อกกระจกนะครับถ้าเราเป็นบล็อกธรรมดานี่นะ เราจะเปิดกล่องไม่ขึ้นเห็นปะ ต้องใช้เป็นบล็อกกระจก นี่เปิดกล่องขึ้นอย่างนี้เยี่ยม เอา observer ออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ ถามว่ามันต้องทำอย่างนี้นะเพราะว่า สมมติถ้าเราใช้น้ำวางเข้าไป แล้วก็ตามด้วย portal แล้วกด ชึบมันก็หยุด แล้วก็ปล่อยทีหนึ่งอย่างนี้ต่อไปเราจะวางป้ายนะครับ อย่างนี้ วางกระจก เพื่อความสวยงามต่อตรงนี้มา หนึ่ง สอง ตัวนี้ก็ค่อยต่อขึ้นไป อย่างนี้นะ อย่างนี้ แล้วก็วางด้านข้าง อย่างนี้ ต่อไปเราก็จะวางป้ายตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง หรือจะวางติดกับกระจกก็ได้แล้วแต่ชอบนี่ก็จะวางขึ้นมาอีก อ่าอย่างนี้ วางน้ำ นี่ อ่าสวยงาม วางบล็อกอย่างนี้ อ่าแล้วก็ตามด้วยวางสแลบ วางคบเพลิง นี่เพื่อความสวยงามตรงนี้เราก็จะ ต่อขึ้นมาแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะ วาง ปุ่มกด เอาลาวามา ใส่ลาวาเข้าไป แล้วก็ทำการเช็คดูครับว่าทำงานเรียบร้อยดีหรือเปล่าถ้าเรากด โอเคทำงานเรียบร้อยดีไปเอาวัวมาครับเราจะล่อวัวด้วย นี่ฮะข้าวสาลี เออขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวค่อยฆ่าทิ้งทีหลังนี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาครับ ตามมา แม่สาวน้อย วัวก็เยอะมากเลยนะ เอาแค่ยี่สิบตัวพอนะเพราะถ้าเกินกว่านี้มัน มันเริ่มนี่ละมันเริ่มไม่จำเป็นละ โอเคแล้วก็เสียเวลาหน่อยนะตรงนี้ น่าจะนานอยู่พอตัวในการเอาวัวเข้าไปในนี้ ทุกคนครับ ฟาร์มแกะผมครับ ฟาร์มแกะอู้แม่ จบแล้วชีวิต เกษตรต้นแบบของผม โอเคเดี๋ยวขอ สงบสติก่อนแป๊บนึงนะ นอนได้ไหมทุกอย่างมันเกินควบคุมเราไปแล้วฟาร์มไก่เรา ฟาร์มไก่ฟาร์มแกะฟาร์มวัวโอ้โหมีแค่ความฟาร์มสุนัขของเราที่ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมขอฟาร์มวัวให้เสร็จก่อนวันนี้ ลงมา เออดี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  เรียงแถวมาเลยครับ ต่อแถวเรียบร้อยนะครับต่อแถวด้วยต่อแถวด้วย มาครับมาครับ เห็นไหมครับนี่คือป้ายครับ มาครับมาครับ มาเลยครับ ลงมาครับ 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 ลงมาสิครับ เฮ้ย เผื่อตี โทษทีครับ โทษทีครับ เอ้า วัวเราหาย แย่ละ เฮ้ย หายต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ นักท่องเที่ยวเราหนีไปไหน แย่ละ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ขอวางรั้ว หนึ่งสอง โอเค แล้วก็ให้ข้าวให้น้ำมัน กินข้าวให้อร่อยนะครับ นักท่องเที่ยว เดี๋ยวที่เหลือเราค่อยตามเช็คบิลทีหลัง เดี๋ยวดูฟาร์มก่อน ได้ไหม โอเค มาฮะ เตรียมเช็คบิลนะ สำหรับคนที่แบบไม่ยอมจ่ายค่าเดินทางให้กับเรา เราจะไม่ปล่อยไว้นะครับ เพราะว่ามันจะลบ ง่ายๆฮะ ฟาร์มนี้ขุดดินไปก่อน สามสอง โอเค สามสองแล้ว วาง slab ไปแล้วก็วางน้ำ อ๋อ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนว่ามันทำได้หรือเปล่า อ่า เยี่ยมทำได้นะ เอาจริงว่ามีวิธีง่ายกว่านี้นะ เราต้องวางน้ำก่อนแล้วค่อยวาง slab โอเค แล้วตามด้วย slab เห็นปะ การที่มันไม่เด้งแปลว่ามันใช้ได้ อ่ะ ง่ายๆ ที่มันสามารถทำเป็นแบบ auto ได้นะ แต่เราก็ทำเป็นแบบตีด้วยมือก่อน เนื่องจากเรายังมีของไม่พร้อม ชึบ ชึบ เยี่ยม ปะ แล้วก็ทำสคริปต์ครับ อ๋อ แล้วก็ตอนนี้คุณจะเห็นว่าตอนนี้มีไก่อยู่ป่ะ ไก่ก็คือโดนทำเป็นปุ๋ยไปละ แล้วก็ sugar cane ประมาณนี้เลย อ๋อ แล้วก็อย่าลืมปักคบไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวเขียวๆเกิด แล้วเราแบบอาจจะมองไม่เห็น ส่วนฟาร์มแกะผมคิดว่าอาจจะไม่ทำ อืม เดี๋ยวเอาแค่ฟาร์มวัวพอ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นฟาร์มวัวหมดเลยแถวนี้ ก็ได้ประมาณนี้ เบื้องต้น ก็ประมาณนี้นะสำหรับ เอ่อ คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วแต่ความชื่นชอบเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บาย